ดวงใจ ที่จะขึ้นมาอวยพร ให้กับวันคล้ายวันเกิดก้องตันประพรเอกอุรุนะครับ
แห่งนี้ ท่านรประพรและคุณยิ่งนนทิภา ก็ได้ประกอบภารกิจตั้งแต่เช้ามืด ผมเองก็ได้ก้าวมาในที่นี้ตั้งแต่7 นาฬิกาเป็นตัวแทนพี่น้อง ชาวจังหวัดสงขลา โดยดีตลอดมา แม้กระทั่งปัจจุบันเรามีภาวะวิกฤตต่างเรือ จึงได้รับคำติติงจากIUUมาวางระเบียบไว้กับเรือตามไม่ได้เว้นเลย วัดที่ไหนกัดกองปักผัวก็ปลามาแม้แต่ตอนนี้เรือใกล้ไม่แล้วก็ยังอ้าปลาให้พี่น้อง ได้ตลอด วัดธรรมโกฏก็ปลามา โดยบางครั้งก็เป็นการนำของลองผิด ซึ่งเป็นปักหัวของตานดูแลโดยดีมาตลอด ผลของความดีอันนี้แหละพี่น้องครับ ทำให้ตาลเนี่ย ประสบโชคดี กิจการงานสิ่งใด ก็ประสบผลสำเร็จ ทุกประการตลอดที่รัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือ จงดลบันดาลให้ท่านประพรและคุณยิ่งนนทิภา จงประสบ แต่ความสุขความเจริญ เจริญโดยอายุวันนะสุขะพละผิดสิ่งใด ก็ให้สมตามความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการ
แต่พี่น้องมาตั้งแต่6 โมงเช้ามากันมาจริงๆพี่น้องครับเป็นเหมือนคืนมหาชน มันเป็นสิ่งที่แปลกพี่น้องครับผมยังนั่งคิดว่าเอ๊ะ ทุกๆปีที่จัดก้นมากว่าเป็นผู้แทนปีนี้ไม่ได้เป็นผู้แทนแต่พี่น้องมามาก ก็ถาม พี่น้องไล่คนอุตส่าห์เดินทางมาจากต่างอำเภอ มาด้วยความเป็นห่วงด้วยความรัก ที่บางคนบอกว่านี่ถ้าเป็นผู้แทนฉันไม่มา นี่ไม่เป็นผู้แทนฉันมาให้กำลังใจกับน้องเกมกับน้องประพร ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณ เพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนครับที่มาตั้งแต่เช้า6 โมงเช้ามาคนแรกคือนายกอบจ นาย นิพนธ์บุญญามณีพี่น้องกลับมามากจริงๆมาเกินว่าท่านไม่หมดกระด้างพี่น้องมามากกันแล้วนะครับ ก็ไม่มีเลยมากพี่น้องครับต้องกราบบอกพี่น้องว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผม และครอบครัว เอกอุรุซาบาทที่จะตอบแทนบุญคุณพี่น้องได้ รับจ่ายสังคมได้ ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวและส่วนรวมพี่น้องครับผมพร้อมที่จะ ทำหน้าที่ตรงนี้ถึงว่าไม่เป็นผู้แทนพี่น้องครับ
ดวงใจ ทุกดวงใจวันนี้เรามาอวยพรให้กับคนดีอวยพรให้กับคนที่เรารักอวยพรให้กับคนที่เราห่วงใย Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you รับมือดังๆครับคุณแม่สมบัติครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันรำ รำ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  มารำร้องเพลงลำนำรำให้ฮาถึงดาวจะตกสนุกนักนา สุสันกันนะครับ
ขอบคุณทุกคน
ใจเอ่ยใจมันเป็นอะไรถึงเที่ยวแลบเหมือนฟ้าแลบแวบอยู่ในตัว ลับตาของพี่เขาว่าน้องมีใครควงตัวพี่พี่ไม่ห่วงแต่ว่าหัวใจ มาที่ เรา ก็มาการคนเดียวนะ ผู้หญิงแล้วก็มีเยอะมันเนี่ยของผมคนเดียวเพราะรักผมก็ห่วงเคยห่วงผมก็คิด ผมรักจริงชีวิตเราไม่คิดจะไกลก็เดียว โยนแต่ข้ากับฟ้า อะไรกับฟ้า ไปที่คงไม่ได้ทำเป็นจะเลย ไปลง ใจลูกงาน ต้องดูเลย คนยิ้มนะ อกหักกันแล้วเมื่อไรเมื่อเห็นคุณยิ้มมา จาก ให้ลงลง ยามเย็น น้องยิ้มแป้นลอง
แต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอเข้ามา ได้แต่โทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย เหนื่อยก็ยอมเพราะใจชอบเธอ ไม่เบา
แต่เจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ขอโทษเธอสักทีจากหัวใจ แต่มีหนึ่งคำ ที่ยังค้างคาใจ คำพูดลูกผู้ชายฉันชอบเธอ โอ้ ไปตามเรื่องราว เพราะชีวิตคือการต่อสู้